สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนคะ ที่เห็นอยู่นี่คือน้องดวงดีนะคะนี่ค่ะ กำลังรอกินข้าวเย็นนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ ตอนนี้ครูตั๊กฝึกน้องดวงดีรู้จักการรอคอยนะคะ เพื่อจะรอรับจานข้าวของใครของเรานะคะ นี่พี่กล้าหาญนะคะ ดวงดีสามสี แบ๊ว ดื้อ สลิด แม่บี้ พี่กล้าโกโก้นะคะโกโก้อยู่ฝั่งนู้นนะคะโกโก้ แล้วก็ตัวเล็กนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ทุกตัวรอกินข้าวนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ให้เห็นภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ครูตั๊กสอนพิเศษนะคะครูตั๊กพักเบรก10 นาทีนะคะ ก็เลยบันทึกคลิปให้ดูภาพประทับใจนะคะครูตั๊กเพิ่งปล่อยดวงดีออกมาจากกรงนะคะ เพราะว่าเวลาสอนต้องขังนะคะ เดี๋ยวน้องหายนะคะ กำลังแน่อย่าตบน้องสามสีเนี่ยค่ะ ยังมีท่าแบบนี้จากพี่ๆอยู่นะคะ แต่ดวงดีหากลัวไม่นะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นบรรยากาศเลยนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ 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 ดวงดีนะคะ นี่ดวงดีวิ่งหาน้องตัวเล็กเลย ดวงดีน่าจะเกือบ3 เดือนนะคะ ส่วนแก๊งของตัวเล็กน่าจะ6 เดือนเข้าไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ <laughs> เป็นภาพที่น่ารักมากสลิดอย่าเพิ่งไปนะสลิดรอกินข้าวก่อนสลิด นี่ค่ะ ทุกคนเยอะแยะเลยนะคะ ดวงดีนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะทุกคนนะคะหน้าตะกะหน้ากระถางสีฟ้านะคะนี่ค่ะ วิ่งออกมาแล้วนะคะ น้องดวงดีนะคะ <laughs> อันนั้นพี่โคกนะคะ ทุกคน พี่โคกมาคอยแล้วสไปกับแม่ดำเล็กยังไม่เห็นนี่ค่ะ ดวงดีกำลังพยายามที่จะ ฝึกการฟังเสียงนะคะ ให้เขาจำชื่อพี่ๆได้นะคะ แล้วก็จำชื่อตัวเองให้ได้นะคะ ช่วงนี้คุณตั๊กก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่เวลาที่จะทำงานดวงดีต้องโดนขังนะคะ ขังตัวเดียวด้วยนะคะ อาจจะมีงอแงบ้างนะคะ ทุกคน <laughs> วิ่งหาเขาแล้วก็ถอยนะคะ นี่ค่ะ อย่าไล่กัน อย่าไล่กัน ค่ะทุกคนคะเมื่อสักครู่มีสายโทรศัพท์เข้านะคะ คุณตั๊กก็เลยหยุดการบันทึกวิดีโอนะคะ น้องดวงดีเลยวิ่งเข้ามาเล่นในสวนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งถึงจะให้ทานข้าวนะคะ ให้สมาชิกมาครบกันก่อนนะคะ ดวงดีมีนิสัยชอบปีนป่ายนะคะ ทุกคนชอบปีนที่สูง มีการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวเหมือนลิงนะคะ ฉลาดนะคะ เวลาหิวจะเดินมาบอกนะคะ ปวดฉี่ปวดอึตอนนี้สามารถเข้ากระบะทรายเป็นแล้ว ในกรงน้องมีกระบะทรายนะคะ เป็นแมวจรที่ชอบมีเพื่อนฝูงกลุ่มใหญ่ เป็นมิตรกับทุกตัวนะคะ นิสัยไม่ยอมคนนะคะ อยากจะเข้าแก๊งเข้าฝูงกับพี่ๆให้ได้นะคะกำลังทำตัวกลืนให้เหมือนกับสมาชิกตัวอื่นๆ10 กว่าตัวที่ครูตั๊กเลี้ยงอยู่นะคะ ดวงดีเป็นเด็กน่ารักนะคะ ซนเอาแต่ใจตามประสาเด็กนะคะเดี๋ยวพฤติกรรมอื่นๆครูตั๊กจะค่อยๆสอนน้องไปพร้อมกับพี่ๆนะคะให้เขารู้จักการรอคอยชามข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้รู้ว่าเวลาไหนครูตั๊กสอนครูตั๊กต้องทำงานตอนไหนดวงดีจะต้องโดนขังตอนนอนต้องเข้ากรงครูตั๊กจะฝึกอยู่อย่างนี้สักประมาณน่าจะเดือนกว่าๆนะคะหลังจากดวงดีจำสิ่งแวดล้อมบริเวณในนี้ได้แล้วหรือเข้ากับแก๊งพี่ๆได้แล้วก็จะปล่อยเขานะคะ แต่คงใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ ยังไม่ไว้ใจนะคะยังไม่กล้าปล่อยนะคะทุกคน ให้สบายใจได้นะคะ นี่เดี๋ยวครูตั๊กเบรกแค่10 นาทีเดี๋ยวจะขึ้นไปสอนเดี๋ยวต้องจับน้องเข้ากรงต่อนะคะน่าจะได้กินค่ำๆกัน <laughs> สงสัยกลุ่มแมวข้างบ้านวิ่งไปบ้านนะคะทุกคนเพราะว่า พี่ชายครูตั๊กน่าจะเรียกแมวไปแล้ว 6-7 ตัวนะคะเป็นแก๊งแมวข้างบ้านนะคะตอนนี้พี่กล้ายังรอกินข้าวอยู่นะคะทุกคน ส่วนพี่โค้กกับแม่ดำเล็กไม่กัดน้องนะคะแต่ก็ยังไม่ 100% กับน้องนะคะทุกคนแต่คนที่ยังไม่ยอมรับน้องเลยก็คือพี่สไปซ์นะคะสไปซ์ยังไม่ยอมรับน้อง ไม่ให้เข้าแก๊งด้วยนะคะแล้วก็ไม่อยากให้น้องไปเล่นบนห้องเรียนคือพี่สไปซ์ตอนนี้สไปซ์งอนครูตั๊กนะคะทุกคน งอนครูตั๊กมากเลยคือมีน้องนะคะ ครูตั๊กต้องสลับเอาสไปซ์กับโค้กขึ้นมาบนห้องเรียนแล้วก็ ต้องเอาดวงดีลงมาขังแต่ถ้าดวงดีอยู่บนห้องเรียนสไปซ์กับโค้กก็จะอยู่ในห้องนอนเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ <laughs> สไปซ์กลัวว่าครูตั๊กจะรักน้องมากกว่านะคะเขาแสดงอาการชัดเจนนะคะก็คือเดี๋ยวนี้ครูตั๊กเรียกแล้ว ไม่มาหานะคะจะเมินนะคะ ปกติเช้าเย็นครูตั๊กต้องอุ้มโค้กกับน้องสไปซ์พาดบ่านะคะทุกคนพาดบ่าเล่น แต่เมื่อวานไม่ยอมให้อุ้มพาดบ่านะคะงอนนะคะเห็นน้องอยู่ในห้องเรียน ต้องใช้เวลานิดนึงตรงนี้ก็ว่าจะเก็บใหม่นะคะแต่ก่อนเป็นบ้านแม่ขาวสมัยที่คลอดโกโก้นมสดชาเย็นนะคะ นี่ก็ว่าจะพังลงแล้วทำให้ใหม่หมดนะคะเดี๋ยวให้หมดฤดูฝนก่อนนะคะ <laughs> ไม่ไปไกลนะดวงดีแม่จับไม่ทันนะลูกแม่จับดวงดีไม่ทันนะคะ แม่จับไม่ทันนะลูก เดี๋ยวดวงดีรอกินข้าวนะคะ เดี๋ยวแม่สอนเสร็จจะมาเก็บกระบะทรายให้ แล้วก็เก็บกระบะทรายห้อง5ของน้ำอัดลมด้วย ไม่ไปไกลนะลูกเล่นอยู่แถวนี้ กลัวว่าจะวิ่งไวแล้วก็ เรียกแล้วกลัวจะไม่กลับมานะคะต้องอยู่ในสายตาตลอดนะคะ เวลาที่ครูตั๊กปล่อยเขาอะไรก็แล้วแต่ครูตั๊กจะไม่ให้ห่างตาแม้แต่นิดเดียวนะคะ จะระวังมากๆนะคะ ไปเดี๋ยวไปรอกินข้าวกันไปเข้ากรงก่อนไปลูกไป เข้ากรงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้อีกครั้งนึงหลังจากสอนเสร็จวันนี้ครูตั๊กสอนเสร็จ 18:30 น.นะคะจะเสร็จหมดทุกอย่างนะคะเด็กๆถึงจะได้กินข้าวครบทุกตัวนะคะ เนี่ยทับทิมออกผล เยอะอยู่เหมือนกันนะคะทับทิม นะคะทับทิม <laughs> นะคะ มาลูกปะ ดวงดี ดวงดีน้องเล็กสุดของ แก๊งแมวครูตั๊ก <laughs> ค่ะทุกคนคะยังวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคุณครูตั๊กก็เก็บภาพน่ารักน่ารักของดวงดีพร้อมพี่ๆมาฝากนะคะ จะพยายามอัปเดตให้ดูพฤติกรรม ของดวงดีเรื่อยๆนะคะว่าเขาจะดีขึ้นแค่ไหนนะคะ แล้วก็เขามีการปรับพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นไหมจากแมวจรกลายเป็นแมวมีบ้านนะคะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะเราทุกคนไม่รู้ว่าน้องก่อนที่จะมาเจอครูตั๊กน้องเป็นมาอย่างไรนะคะ แต่มั่นใจว่าเขาอาศัยอยู่ตรงหลังเมรุตรงที่เผาศพนะคะ มันจะเป็นป่ารกร้างอยู่ข้างวัดนะคะคิดว่าเขาใช้ชีวิตอาศัยอยู่ตรงนั้น ลืมแจ้งไปเมื่อวานนะคะน้องตัวเล็กนอนดูดนมแม่บี้อยู่ตัวเล็กเลยวิ่งเข้าไปขอดูดนมแม่บี้ด้วยนะคะ แม่บี้ให้น้องดูดนมด้วยนะคะเมื่อวานนี้แต่เมื่อวานครูตั๊กกลับเข้าไปจับเอาโทรศัพท์จะถ่ายให้ดูปรากฏว่าวิ่งออกมาแล้ว แม่บี้วิ่งหนีเลยนะคะ ให้ดูดแค่แป๊บเดียวนะคะเลยเก็บภาพน่ารักเมื่อวานไว้ไม่ทันนะคะเสียดาย ตัวเล็กกับดวงดีดูดนมแม่บี้พร้อมกันนะคะ น่าจะคิดถึงแม่นะคะ <laughs> ค่ะยังไงวันนี้ครูตั๊กกับน้องดวงดีลาไปแล้วนะคะทุกคน ให้ค่อยๆดูพัฒนาการน้องกับความน่ารักของดวงดีแสนซนของครูตั๊กนะคะ ยังไงวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ